พำพำแม่ดำกลางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูอะไรคะ
ฝนตก
อ่า ฤดูฝนใช่ไหมคะ ฝนมันก็จะตกมาอยู่บ่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าฝนมันจะตกตอนช่วงเรากลับบ้านใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
และเด็กๆรู้ไหมคะว่า ฝนมันตกจากฟ้าเนี่ย มันตกมาเป็นเส้นตรงๆ หรือว่าเส้นเฉียงแบบนี้ เส้นอะไรคะ
เส้นตรง
อ้าวน้องนีนี่ลุกขึ้นยืนค่ะ ยืนตอบหน่อยค่ะ เส้นอะไรคะ เส้นตรง อ้าว เก่งมากเลย ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่า นั่งลงได้ค่ะ ฝนที่ตกจากฟ้าเนี่ย มันจะตกลงมาเป็นเส้นตรงๆแบบนี้ จากข้างบนลงข้างล่าง อ้าว เด็กๆลองชี้มือตามคุณครูนะคะ เอามือชี้บนท้องฟ้านะคะ นั่งเก็บขาให้เรียบร้อยค่ะ อ่า เอามือชี้ข้างบนนะคะ จากข้างบนลงข้างล่าง เหมือนเม็ดฝนเลยใช่ไหมคะ เหมือนฝนตกเลย เอาใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ จากข้างบนลงข้างล่าง อ่า เก่งมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีสื่อลากเส้นลีลามือ อ่า เส้นประเส้นตรงแนวตั้ง มาให้เด็กๆได้ทดลอง เขียนลีลามือดูซิคะว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถลากเส้นประเส้นตรงเนี่ยตามแบบที่คุณครูกำหนดไว้ได้หรือไม่ อ่า เด็กๆดูนะคะ เส้นแรกเลยเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ฝนมันตกจากข้างบนลงมาสู่ข้างล่างใช่ไหมคะ อ้าว ก็เหมือนนี่เลยค่ะ พี่หมี เด็กๆเห็นพี่หมีไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า พี่หมีอยู่ข้างบนนะ ลงข้างล่าง ตึ๊ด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 มาหารูปอะไรคะ
จังโม
เออ เก่งมากเลยค่ะ อ้าว ก็เหมือนเม็ดฝนเลยใช่ไหมคะ ที่ตกจากข้างบนลงมาสู่ข้างล่าง อ่า ดูนะ พี่หมีจากข้างบนลงข้างล่าง อ้าว
จังโม
เด็กๆคนไหนอยากจะออกมาทดลองเขียนดูบ้างคะ อ้าว น้องนีนี่ค่ะ เชิญค่ะ อ้าว ทดลองเลยค่ะ จากพี่หมี ด้านบนลงข้างล่าง เก่งมากเลยค่ะ เพื่อนๆตบมือให้น้องนีนี่หน่อยค่ะ อ้าว เชิญค่ะ ไปนั่งที่ได้ค่ะ อ้าว มีใครอยากจะออกมาบ้าง
หนอ
อ่า อ่าน้องแอมแอมเชิญค่ะ อ้าว จากข้างบน ลงข้างล่าง เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้น้องแอมแอมหน่อยค่ะ อ้าว ไปนั่งที่ได้ค่ะ อ้าว ต่อไป นอกจากเส้ นประเส้นตรงลากจากข้างบนลงข้างล่างแล้ว คุณครูยังมีเส้นประ เส้นตรงลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนอีก อ้าวเด็กๆลองชี้มือไปที่พื้น จากข้างล่างข้างล่างค่ะข้างล่าง ข้างล่าง ขึ้นข้างบน จากข้างล่าง ขึ้นข้างบนอ่า เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวทีนี้ลองมาดูนะคะ ลองมาดูสื่อคุณครูนะ จากข้างล่างคุณครูเป็นแม่ไก่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จากข้างล่างนะเป็นแม่ไก่นะคะ แม่ไก่ก็จะเดินตึ๊ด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 มาหาอะไรคะ
ข้าวโพด
มา เออ มาหาข้าวโพดเนี่ยอ้าวดูนะคะ แม่ไก่ก็จะเดินลากเส้นตรงขึ้นมา ลาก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 ขึ้นมาหาข้าวโพด อ่า เด็กๆคนไหนอยากจะออกมาทดลองเขียนบ้างคะ
หนอ
อ่า น้องฟาร์มเชิญค่ะ ให้น้องฟาร์มบ้าง ให้น้องฟาร์มบ้าง แม่ไก่ค่ะ จากข้างล่างขึ้นข้างบน เก่งมากเลยค่ะ เพื่อนๆตบมือให้น้องฟาร์มหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไปนั่งได้เลยนะคะ อ้าว มีเพื่อนๆคนไหน อยากจะออกมาลากเส้นประ จากข้างล่างขึ้นข้างบน อ้าว น้องย่าหยาค่ะ
หนอ
น้องย่าหยา อ่ะน้องย่าหยาเชิญค่ะ น้องย่าหยาให้น้องย่าหยา น้องแอมแอมนั่งลงก่อนค่ะ น้องแอมแอมไปนั่งที่อ่ะให้น้องย่าหยาก่อนเนาะ อ่ะ ลากขึ้นข้างบน เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้น้องย่าหยาหน่อยค่ะ อ่าน้องย่าหยาไปนั่งที่ได้เลยค่ะ อ่า แล้ววันนี้นะคะ เนี่ยคุณครูก็มีสื่อลากนี่เห็นไหมคะ ลากเส้นปะเส้นตรงแนวตั้ง มีทั้ง ลากจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วก็จากข้างบน ลงข้างล่าง อ่า วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทดลอง เอ่อลากเส้นประเส้นตรงแนวตั้งดูสิคะว่าเด็กๆเนี่ยกล้ามเนื้อมือเนี่ยพร้อมที่จะเขียนหนังสือได้แล้วหรือยัง อ่าเดี๋ยวคุณครูจะดูเด็กๆนะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถบังคับกล้ามเนื้อมือเนี่ยให้ เขียนเนี่ย เส้นประเส้นตรงเนี่ยตรงตามแบบที่คุณครูได้กำหนดไว้ไหม ทั้งจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วก็จากอะไรคะ ข้างบน
ข้างบน
ลงอะไร
ลงมาหาเจ้าโม
เออลงมาหาแตงโม อ้าว เดี๋ยวเด็กๆพบกับกิจกรรมต่อไปเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย